มะเร็งระยะสุดท้ายยังไม่ใช่เวลาสุดท้ายของชีวิต หลายคนนะครับพอรู้ว่าป่วยเป็นมะเร็ง แล้วอยู่ในระยะสุดท้าย นะครับหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ ในความเป็นจริงนะครับ คำว่ามะเร็งระยะสุดท้ายนั่นหมายความว่า มะเร็งมีการลุกลามจากอวัยวะหนึ่งไปยังอวัยวะหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อวัยวะ ที่มะเร็งกำลังทำลายอยู่ นะครับมันเป็นอวัยวะสำคัญขนาดไหน ถ้าเป็น อวัยวะตับ นะครับแน่นอนครับถ้าตับหมดชีวิตก็จบ แต่ในเมื่อมันเพิ่งลุกลามไปนะครับในหลายๆมะเร็งครับมักจะลุกลามสุดท้ายแล้วก็ไปหาอยู่ที่อวัยวะสำคัญคือตับแต่ ตับยังไม่หมดชีวิตก็ยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นความหวังยังมีครับตราบใดที่วันนี้ผู้ป่วย ยังหายใจ วันนี้ผู้ป่วยยังทานอาหารได้ผู้ป่วยยังนอนหลับได้ นะครับผู้ป่วยยังมีเรี่ยวมีแรงในการลุกขึ้นมาเดินไปไหนต่อไหนได้เพราะฉะนั้นในภาพรวมผู้ป่วยยังมีเวลาในการต่อสู้กับโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นมะเร็งระยะสุดท้ายถ้ารู้และเข้าใจในการสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลชีวิตใหม่ปรับสมดุลพฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่ปรับสมดุลระบบเรื่องของระบบเลือด นะครับรู้จักวิธีการฟื้นฟูซ่อมสร้างเซลล์รู้จักในการดูแลตัวเองใหม่ โอกาสมีเสมอ แต่ถ้าวันนี้พอรู้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วไม่ยอมต่อสู้ ปล่อยให้ชีวิตนี้ ไปอยู่ในมือหมออย่างเดียว นะครับแน่นอนครับเวลาของชีวิตมันหมดลงอย่างแน่นอนแต่ถ้าวันนี้การลุกต่อสู้ลุกขึ้นสู้ครั้งสุดท้ายของชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วและใหม่หมด นะครับปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์และไม่ก่อให้เกิดความเป็นกรดในกระแสเลือดงดเนื้อสัตว์งดของหวาน นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการฟื้นฟูดูแลปรับสมดุลระบบร่างกายเพื่อทำให้เลือดนั้นลดความเป็นกรดเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดระบบภูมิคุ้มกันมีการกระตุ้นและสร้างใหม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตยังไม่จบ ขอให้การต่อสู้ในครั้งสุดท้ายนี้นะครับเป็นความหวังให้กับผู้ป่วยมะเร็งทุกคนครับ